สวัสดีครับ อัปเดตสถานการณ์ลมฟ้าอากาศในเช้าของวันอาทิตย์นะครับพี่น้องที่ หก กรกฎาคมกันตามปกตินะครับ สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ท้าทายนะครับ ท้าทายในการคาดการณ์สภาพอากาศเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะเรามีตัวแปรนะฮะที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในทะเลจีนใต้นั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันนะครับพี่น้อง ข้อมูลแนวโน้มของฝนที่จะตกเนี่ยที่เราเห็นจากแบบจำลองการคาดการณ์ฝน เดี๋ยวไปดูในคลิปนะ กลับดูขัดแย้งกับข้อมูลของกระแสลมอย่างน่าประหลาดใจนะ ไม่รู้ว่าโมเดลอย่างไหนจริงหรือเท็จกันแน่นะ อย่างไหนหลอกเรากันแน่ แต่ทั้งนี้ในช่วงท้ายคลิปผมก็จะวิเคราะห์ที่มาที่ไปให้พี่น้องดูนะฮะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วย แต่อย่างน้อยก็น่าจะเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่สนใจในเรื่องอากาศแบบลึกๆนะฮะ ได้รับทราบแบบเบื้องต้นว่า นักวิเคราะห์อากาศเนี่ยฮะ เขามีหลักในการประมวลข้อมูลกันอย่างไรนะฮะ ไปติดตามกันเลยครับ ตามสเต็ปนะครับ ตามสเต็ปนะครับ พี่น้องก็มาเริ่มกันที่ลมมรสุมที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลกันก่อนนะฮะ วันนี้บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนขวามือบนของพี่น้องนะครับ พายุ depression ที่เราจับตากันอยู่ได้ขยับสถานะและอัปเกรดตัวเองอย่างเป็นทางการแล้วฮะ เขาก็กลายเป็นพายุโซนร้อนนะฮะ ก็มีชื่อว่าดานัสนะฮะ ซึ่งก็เป็นชื่อนี้ก็ตั้งโดยประเทศฟิลิปปินส์นะครับ พี่น้องก็มีความหมายว่าประสบการณ์นะฮะ ประสบการณ์โดยในขณะนี้พายุโซนร้อนดานัสเนี่ยก็มีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความกดอากาศใกล้ศูนย์กลาง เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิบาร์ เขาก็มีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ก็จะเคลื่อนห่างจากประเทศไทยไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับพี่น้องไปทางขวามือนะครับ ค่อนไปทางเหนือก็อยู่ราวๆ ตอนนี้อยู่ห่างกับเราก็ราวๆ สองพัน กิโลเมตรนะฮะ ได้นะฮะ จึงไม่มีผลกระทบโดยตรงอะไรกับประเทศไทยของเรานะครับ แต่ถึงแม้ตัวพายุก็จะไม่ได้เฉียดเข้ามาโดยตรงนะฮะ มันก็ยังคงทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ ที่คอยดึงดูดให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยวิ่งเข้าหาด้วยกำลังที่ค่อนข้างดีนะฮะ ค่อนข้างดีอยู่ครับ โดยลมจะพัดด้วยกำลังปานกลางขึ้นไปนะครับพี่น้องสีเขียวขึ้นไป แล้วก็มีทิศทางพัดยกตัวด้วย ปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ส่วนภาคกลางอีสานตอนกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกนะฮะ ลมก็จะพัดเป็นทิศตะวันตกตรงๆนะครับ มีหักหัวลงเล็กน้อยในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง และในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ลมก็จะพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับ โดยจะแรงเป็นพิเศษก็คือทางตอนบนและก็ตอนกลางเห็นไหมครับ ข้างล่างก็เหลือปานกลางถึงอ่อนนะครับ แล้วก็ยังคงมีลิ่มความกดอากาศสูงดันขึ้นมาปกคลุมอยู่เช่นเคยนะครับ ทิศทางของลมมรสุมก็ตามลูกศรสีแดงนั่นแหละครับพี่น้อง ถัดไปคราวนี้เราก็มาดูการเคลื่อนไหวของลมบนนะครับที่ระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ วันนี้ลมบนก็จะพัด ก็มาจากทิศตะวันตกแล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้เป็นหลักนะฮะเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยก็ในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับในวันนี้ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางซึ่งถือเป็นทิศทางที่สอดคล้องนะครับพี่น้องและก็เป็นมิตรกับลมมรสุมระดับล่างฮะไม่ได้มีลักษณะของการกดทับกันแต่อย่างใด ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างลมระดับบนยังคงมีกำลังที่อ่อนโดยทั่วไปถึงกับไม่ทำงานเห็นไหมครับสเกลออกสีน้ำเงิน ทิศทางของลมบนวันนี้พี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองบนแผนที่นั่นแหละครับ และในภาพถัดไปนะฮะ ภาพนี้เราก็มาถึงช่วงที่ท้าทายที่สุดของวันนี้นะครับพี่น้อง ผมดูภาพรวมของโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าแล้วก็ต้องบอกว่า ยังงงๆสับสนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะแนวโน้มที่โมเดลให้มานั้นค่อนข้างจะจะอะไรครับค่อนข้างจะขัดแย้งกับแนวการพัดของกระแสลมคู่ขนานทั้งสองระดับที่เราเพิ่งส่องกันไปเมื่อตะกี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์ให้พี่น้องฟังในมุมมองของผมนะครับแล้วเราไปลุ้นกันหน้างานพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง โดยพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะฮะดูสองพื้นที่นี้ก่อนนะฮะอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณด้านตะวันออกของภาคอีสานบริเวณนี้สถานการณ์ก็ เหมือนเดิมนะครับพี่น้องค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับด้วยลมมรสุมในวันนี้พัดยกตัวขึ้นไปผ่านพื้นที่แล้วก็มีลมบนที่พัดสนับสนุนไปในทิศทางเดียวกัน พื้นที่ดังกล่าวนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองตกต่อเนื่องและกระจายตัวได้ดีโดยทั่วไปนะฮะ ส่วนอีสานตอนกลางด้านในและด้านในที่ติดกับเหนือกับภาคกลางเนี่ยครับแล้วก็ตอนล่างที่ลมพัด ลมเขาก็จะพัดเป็นไงครับพี่น้องตรงๆก็จะติดเขานะฮะติดแนวเขาฝนก็จะเบาบางลงไปตามปกติครับ แต่ทั้งนี้ก็อาจจะมีฝนตกได้ฮะเดี๋ยวพี่น้องไปดูในช่วงต่อไปในพื้นที่ภาคกลางที่ผมจะวิเคราะห์นะครับ และจากโมเดลคาดการณ์ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับพี่น้อง เจ็ดโมงเช้าเริ่ม เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ หก กรกฎาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ก็คือวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ ภาคเหนือนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัย พิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคอีสานนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬหนองคาย หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่น มหาสารคามนะครับมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีครับ และสำหรับพื้นที่ภาคกลางนะครับภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ทุกท่านจะเห็นว่าแบบจำลองให้ฝนในบริเวณนี้น้อยมากเลยครับหรือแทบไม่ตกเลยเห็นไหมครับ เป็นสีขาวโล่งๆนะฮะมีเพียงฝนโปรยปลายในบางพื้นที่เท่านั้นนะฮะซึ่งถ้าจะหาสาเหตุ หาเหตุผลมาสนับสนุนมุมมองของโมเดลนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลมมรสุมเขาพัดมาเป็นแนวตรงๆแล้วก็กดหัวลงเล็กน้อยในพื้นที่ภาคอีสานล่างนะฮะก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการยกตัวไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองครับพี่น้อง แต่ในวันนี้นะฮะในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ วันนี้พื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ตอนบนเนี่ยน่าจะมีฝนตกได้มากกว่าที่โมเดลคาดการไว้นะครับ น่าจะมีฝนมากนะครับเหตุผลคืออะไรเรามาดูกันครับ แม้ว่าลมมรสุมจะพัดมาในทิศตะวันตกตรงๆก็จริงนะฮะแต่ผมมีข้อสังเกตที่สำคัญนะฮะ จากกระแสลมระดับบนในวันนี้ตามภาพนี้เลยนะครับพี่น้องบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่าง นะฮะแล้วก็ยาวไปจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับ ยังคงเห็นแนวโน้มที่กระแสลมบนจากหลายทิศทางนะครับพัดเข้ามาประจบกันตรงด้านตะวันตกนะฮะหรือ convergence กันโดยเราจะสังเกตได้จากอะไรครับพี่น้อง ได้จากเส้น streamline นะฮะที่โค้งเข้าหากันเห็นไหมครับ ซึ่งการบรรจบกันของลมในระดับบนนี้นะฮะในระดับสูงนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญนะครับพี่น้องถึงการยกตัวของมวลอากาศ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า updraft นะฮะที่มีประสิทธิภาพพอสมควรครับเมื่ออากาศชื้นถูกดูดให้ยกตัวขึ้นนะฮะก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆและก็ฝนฟ้าคะนองได้ และที่สำคัญผมได้พยายามเช็คภาพรวมนะฮะพี่น้องดูทั้งล่างทั้งบนนะฮะเพราะว่าย่อแผนที่ลงมาแล้วนะฮะก็ ก็พบว่าลมบนนะฮะลมบนในวันนี้เป็นลม คือทีแรกก็คิดว่าเป็นลมจมแห้งเย็นหรือเปล่าที่พัดออกมาจากหย่อมความกดอากาศสูงเหมือนในช่วงที่หลายวันในช่วงต้นเดือนหรือปลายเดือนที่ผ่านมาหรือเปล่านะฮะ แต่เมื่อเรามองดูแล้วก็จะเห็นว่าข้างๆบ้านเราเห็นไหมครับ บนพม่านะครับบนพื้นที่พม่าตรงนั้นนะฮะเรายังมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลและอินเดียอยู่ ซึ่งลมที่พัดทวนเข็มนาฬิการอบๆเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับหย่อมความกดอากาศต่ำเหล่านี้จะช่วยดึงเอาลมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะหรือลมตะวันตกที่มีความชื้นจากทะเลเข้ามายังประเทศไทยต่อเนื่องนะครับ แม้จะมีหย่อมความกดอากาศสูงนะฮะตัว เอส ข้างบนเห็นไหมครับพี่น้องทางตอนบนของ ของภาพเนี่ยครับแต่การไหลของลมที่เข้ามายังประเทศไทยยังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำทางตะวันตก ในเรื่องของการนำพาความชื้นมากกว่าลมจมแห้งเย็นนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะมาสมทบกับลมระดับล่างแล้วมันไปทิศทางเดียวกันก็น่าจะมีฝนล้นเขาแล้วก็ไปจนถึงภาคกลางได้หลายพื้นที่นะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ผมจึงเชื่อว่าพื้นที่ภาคกลางหลายจังหวัดนะฮะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ตอนบนอย่างจังหวัดเพชรบุรีก็น่าจะมีโอกาสฝนตกได้นะครับ ฝนฟ้าคะนองได้ไม่ใช่ขาวๆแบบนี้นะครับ และอาจจะรวมไปถึงพื้นที่ตอนกลางและตอนล่างของภาคอีสานที่แบบจำลองไม่ได้ให้ฝนไว้ด้วยครับซึ่งเราก็ต้องไปลุ้นกันที่หน้างานอีกทีนะครับพี่น้อง หากผิดพลาดไปก็ต้องขอไปพี่น้องไว้ล่วงหน้าด้วยครับก็อย่างที่บอกนะครับไม่รู้ว่า โมเดลลมหรือโมเดล คาดการฝนนะฮะ error กันแน่นะแต่อย่างน้อยก็วิเคราะห์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่สนใจด้านนี้ดูแนวทางนะครับแชร์แบ่งปันประสบการณ์อันน้อยนิดกันไปเท่านั้นเองครับ นั่นเองแหละครับ และจากการคาดหมายของโมเดลพื้นที่ภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์สระบุรีและพระนครศรีอยุธยา สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับโมเดลให้ฝนตามปกตินะฮะซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะฮะเนื่องจากภาคตะวันออกนั้นมีแนวรับ ก็เป็นแนวรับลมโดยตรงอยู่แล้วนะฮะอาจจะมี พื้นที่บางส่วนนะฮะที่ทิวเขาเทือกเขาจันทบุรีขวางกั้นเอาไว้อย่างชลบุรีและระยองนะครับก็จากลมมรสุมนั้นก็พัดเป็นตรงๆแล้วก็กดลงเล็กน้อยก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองตกเบาบางเป็นแห่งๆเหมือนเดิมนะครับโดยจะเน้นไปที่ฝั่งอันดามันซึ่งเป็นแนวรับลมมรสุม ที่วันนี้ก็พัดกำลังค่อนข้างแรงนะครับพี่น้องแต่ด้วยความที่ลมบนอ่อนกำลังแล้วกลับถึงไม่ได้สนับสนุนอะไรนะฮะแถมยังมีริมความกดอากาศสูงนะครับ คอยรบกวนอยู่ก็จะทำให้ฝนไม่สามารถก่อตัวได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมละครับ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลนะครับ สำหรับสปป.ลาวเพื่อนบ้านนะครับก็จะมีฝนประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซพงสาลีนะครับหลวงพระบางเชียงขวางหัวพันไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์ บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก ไปดูสถานการณ์คลื่นลมในทะเลกันครับพี่น้องอ่าวไทยนะครับทั้งตอนบนและก็ตอนล่างคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ ทะเลอันดามันนะฮะตอนบนคลื่นสูงสองเมตรครับตอนล่างคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ